Bangkok Thailand ต้มไก่ใส่กระดูกหมูพี่น้อง จะใส่ใบมะขามอ่อน ข้าวกล้องค่ะ ต้มไก่ ไก่ต้มใส่ใบมะขาม เมืองไทยไม่ไปไม่รู้ กินอะไรก็อร่อย ไปกินกันเลยพี่น้อง ฮ้อนบ่นี่ อาหารเมื่อวานลวกลิ้น โอ้ย มาแซ่บแฮงแท้ เป็นหยังแซ่บ ใส่ซุปหมูก้อนพี่น้อง ซุปหมูก้อนก้อนหนึ่ง น้ำมันหอย เครื่องต้มยำ ได้เติมน้ำปลานิดนึง เห็นตัว แล้วก็ตอนแรกอะใส่มะขามเปียกไปด้วย หน่อยหนึ่งจ้ะ ตั้งแต่ตอนเอาไก่ลงแล้วจ้ะ แล้วก็ตุ๋นๆ ต้มๆ มันไปให้มันเข้าเครื่อง ก็นั่นตัว สิ่งที่ปรารถนาคือ อยากมีคนทำกับข้าวให้กินร้อนๆ ทุกวันเนาะ ทุกมื้อเลย <laughs> อยากให้มีคนทำให้กินกันเหมือนไปร้านตามสั่งนะพี่น้อง <laughs> ตามสั่งจานหนึ่งกับแพงทุกวันนี่พี่น้อง ไม่อิ่มเด้ ไปสั่งทีไร palida ต้องพิเศษข้าวไปเลย แกะให้เบิ่งก็บ่สะดวกหรอกพี่น้อง แซ่บแซ่บ ใบมะขามเนี่ยใส่อะไรก็อร่อยเนาะ มันบอกไม่ถูกอะว่ามันอร่อยยังไง ต้องชิมเองเนาะ มันมีความหอมอะ ใบมะขามแถวนี้บ่อดเด้พี่น้อง ที่ palida อยู่อะ ต้นใหญ่ต้นน้อยมี ต้นใหญ่ก็เดินไปไกลหน่อย ไกลก็บ่ไกลดอก คนกรุงเทพฯมันบ่มักย่างพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่มาเยี่ยมชมด้วยพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าจ้า อันนี้กระดูกอ่อนหน้าอกนะ แซ่บเด้ Thanks so much, everyone. Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye bye, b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 ye bye.